สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ ช่อง Tarot with Tul นะครับอ่ะวันนี้นะครับผมจะเป็นการมาทำนายดวงลักษณะเนื้อคู่นะครับผม ประจำครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีต่างๆนะครับ โดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีเมษนะครับ ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นที่จะทำนายเรื่องลักษณะเนื้อคู่นะครับ หมอตุลขอพูดถึงทฤษฎีนะครับของเนื้อคู่ตามทฤษฎีของหมอตุลก่อนนะครับ ว่าหมอตุลมีทฤษฎียังไงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะเนื้อคู่นะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่อยากจะรับฟังคำทำนายเลยนะครับ กดเข้าไปที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หมอตุลได้ทำ time stamp เอาไว้ให้แล้วนะครับก็สามารถ skip ผ่านช่วงนี้ไปเลยได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่อยากจะฟังเพลินๆยาวๆนะครับ เอาไว้ประกอบคำทำนายก็สามารถฟังต่อได้เลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นหมอตุลต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เรียนไว้ก่อนนะครับว่าทฤษฎีนี้นะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอ่ายังไม่มีการพิสูจน์รับรองใดๆทั้งสิ้นนะครับ จากวิทยาศาสตร์นะครับผมดังนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอ่ะเอามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของทฤษฎีเนื้อคู่นะครับ หมอตุลก็ขอพูดถึงการเวียนว่ายตายเกิดก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกันนะครับผมการเวียนว่ายตายเกิดนั้นนะครับผมเป็นความเชื่อที่อยู่ในศาสนาพุทธนะครับหมอตุลน่ะถึงจะเรียนวิทยาศาสตร์มาแต่หมอตุลก็เชื่อในเรื่องนี้นะครับ ตามหลักของพระพุทธศาสนานะครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้นะครับ ตั้งแต่เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อนแล้วนะครับ อ่ะดังนั้นนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ เราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของจิตก่อนนะครับ จิตหรือจิตวิญญาณนั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะครับผม มีการถกเถียงกันเป็นวงกว้างเลยนะครับ ระหว่างนักวิทยาศาสตร์กับนักค้นคว้าเรื่องจิตวิญญาณนะครับ ว่าจิตนะครับ จิตหรือจิตวิญญาณคนเราเนี่ยนะครับ กับสมองนะครับ แยกออกจากกันหรือไม่นะครับ โดยนักค้นคว้าเรื่องจิตวิญญาณนะครับ ได้หยิบยกเอาทฤษฎีควอนตัมนะครับ แล้วก็พูดถึงพลังงานควอนตัมขึ้นมานะครับ ว่าจิตนะครับอาจจะเป็นพลังงานที่คล้ายคลึงกับพลังงานควอนตัมก็เป็นไปได้นะครับผมอ่ะแล้วพูดถึงพลังงานควอนตัมนะครับ หมอตุ้นขออธิบายเรื่องทฤษฎีควอนตัมสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อประกอบความเข้าใจนะครับ ทฤษฎีควอนตัมนั้นนะครับ เป็นทฤษฎีที่ใช้อธิบายนะครับ เกี่ยวกับอะตอมนะครับผมซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสสารที่มีอยู่บนโลกใบนี้นะครับอ่าท่านใดที่เคยเรียนวิทยาศาสตร์มาอาจจะเคยได้ยินในเรื่องนี้นะครับผม ควอนตัมนะครับผมทฤษฎีควอนตัม จะใช้อธิบายอะตอมนะครับในอะตอมนั้นนะครับผมจะประกอบไปด้วยสามอย่างนะครับจะมีโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอนนะครับโดยโปรตอนและนิวตรอนนะครับจะกระจุกรวมกันอยู่ตรงกลางที่เรียกว่านิวเคลียสนะครับแล้วก็จะมีอิเล็กตรอนนะครับเคลื่อนที่อยู่ล้อมรอบนะครับทีนี้นะครับผมสิ่งที่แปลกนะครับก็คืออิเล็กตรอนนั่นเองนะครับมันไม่ได้เคลื่อนที่ล้อมรอบเป็นวงกลมแบบนี้นะครับเหมือนในโลกทั่วไปนะครับใช้พลังงานแบบโลกทั่วไปที่เคลื่อนที่อย่างนี้ไม่ได้นะครับอ่ามันจะมีการเคลื่อนที่นะครับแบบไหนรู้ไหมครับแบบกระจายเป็นหมอกนะครับอ่าโดยจะเรียกกันนะครับนักวิทยาศาสตร์เรียกกันว่าหมอกความน่าจะเป็นของอิเล็กตรอนนะครับ และสิ่งนี้เองนะครับที่มันแปลกนะครับเวลาที่ผู้สังเกตการณ์นะครับมองไปยังช่องว่างในอะตอมนั้นในอะตอมจะมีช่องว่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับเวลาที่ผู้สังเกตการณ์หรือนักวิทยาศาสตร์เนี่ย มองไปที่จดจ่อนะครับต้องใช้คำว่าจดจ่อเลยนะจดจ่อไปที่ส่วนไหนนะครับอิเล็กตรอนก็จะเข้ามาอยู่ในรวมกันนะครับอยู่ในจุดนั้นนะครับผมอ่า ทีนี้นะครับ พลังงานมันก็ไม่เหมือนกับบนโลกนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อพลังงานที่ใช้เคลื่อนย้ายเนี่ยว่าพลังงานควอนตัมนั่นเองนะครับผม แล้วการจดจ่อนั้นคล้ายกับอะไรครับผม ครับผมคล้ายกับการ ทำงานของจิตเรานั่นเองนะครับผมเวลาที่เราจดจ่ออยู่กับสิ่งใดนะครับสิ่งนั้นก็จะปรากฏขึ้นตรงหน้าอย่างชัดเจนถูกต้องไหมครับนั่นแหละครับผมทำให้นะครับนักค้นคว้าเรื่องจิตวิญญาณนะครับก็เลยผูกโยงเอาเรื่องนี้นะครับว่าจิตนะครับอาจจะเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่คล้ายคลึงกับพลังงานควอนตัมก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้นะครับพอเรารู้แล้วนะครับว่าจิตหรือจิตวิญญาณอาจจะเป็นพลังงานนะครับทีนี้มาถึงความเป็นตัวตนของเราบ้างนะครับความเป็นตัวตนของเรานั้นถูกระบุจากที่ไหนครับ ถูกระบุจากความทรงจำนะครับถ้าคนเรานะครับตื่นขึ้นมาแล้วจำอะไรไม่ได้เลยเราก็ไม่หลงเหลือความเป็นตัวตนถูกต้องไหมครับแล้วความทรงจำถูกจัดเก็บอยู่ในสมองนะครับ โดยสมองที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำมีอยู่สี่ส่วนนะครับมีสมองส่วนหน้านะครับผมสมองส่วนฮิปโปแคมปัสสมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์แล้วก็สมองส่วนอะมิกดาลานะครับผม โดยนะครับผม มันก็จะเก็บไว้ในตรงนี้นะครับแล้วสมมุตินะครับอันนี้เป็นทฤษฎีของหมอตุลนะครับอ่าบอกไว้ก่อนนะเป็นทฤษฎีนะเข้าสู่ทฤษฎีของหมอตุลแล้วนะครับยังไม่มีการรับรองใดๆจากวิทยาศาสตร์นะครับ สมมุตินะครับว่ามันมีการโอนถ่ายข้อมูลกันได้แล้วครับผมระหว่างนะครับสมองนะความทรงจำนี่นะระหว่างสมองขึ้นไปสู่พลังงานที่เรียกว่าจิตครับผม มันก็จะเป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะมีความทรงจำระดับพลังงานก็เป็นไปได้นะครับ <laughs> ซึ่งความทรงจำระดับพลังงานเนี่ยยังไม่มีการค้นพบหรือพิสูจน์ใดๆทางวิทยาศาสตร์นะครับ แต่นะครับผมความทรงจำระดับเซลล์มีแล้วนะครับ อันนี้มีการยืนยันแล้วนะครับ ความทรงจำระดับเซลล์เนี่ยเรียกกันว่านะครับยีนนั่นเองนะครับ แต่ความทรงจำระดับพลังงานยังไม่มีนะครับ แล้วถ้าสมมุตินะ อันนี้มโนล้วนๆนะครับ ว่ามันมีเหรอครับผม อ่า แล้วถ้ามันมีนะครับ มันจะโอนถ่ายข้อมูลกันตอนไหนนะครับ ระหว่างสมองนะขึ้นไปที่พลังงานนะครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะโอนถ่ายกันในวันสุดท้ายก่อนเราจะจากโลกนี้ไปครับผม เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะอ่ะเปรียบเปรียบร่างกายคนเราเหมือนคอมพิวเตอร์สมองเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ โอนถ่ายข้อมูลไปที่จิตเหมือนแฟลชไดรฟ์นะครับผมเป็นไปได้ไหมโอนถ่ายกันไปตอนไหนนะครับ มีการยืนยันแล้วนะครับผมจากผู้ที่มีประสบการณ์เฉียดตายนะครับ แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ไปวัดคลื่นสมองนะครับ ในวันสุดท้ายของชีวิตนะครับ มีบางคนนะครับที่ประมวลผลนะความทรงจำตั้งแต่วัยเด็กนะครับ มาจนถึงวันสุดท้ายนะครับของชีวิตก่อนจะจากไปนะครับ บางคนก็มาเล่าให้ฟังเลยนะ บางคนที่จากไปเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ไปวัดคลื่นสมองนะครับ ปรากฏว่ามีจริงนะครับ อันนี้ยืนยันนะครับ เรื่องนี้ยืนยันแล้วนะ ว่ามีการคิดย้อนกลับไปจนถึงวัยเด็ก แล้วสมมุตินะครับว่าตอนนั้นนะครับคือการประมวลผลนะครับ เพื่อส่งต่อไปที่พลังงานที่เรียกว่าจิตแหละครับผมเป็นไปได้ไหมนะครับผมที่คือการโอนถ่ายข้อมูลกันอย่างที่ผมพูดถึงนะครับ ดังนั้นนะครับสมมุติว่าจิตเราได้รับความทรงจำไปแล้วนะครับอ่าคราวนี้เข้าหลักพุทธศาสนานะครับ เราก็ไปวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดกันหลายภพชาตินะครับ กว่าจะได้กลับมาเป็นมนุษย์ถูกต้องไหมครับอ่าเพราะว่าพระพุทธศาสนาก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ดังนั้นนะครับกว่าเราจะกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเราก็คงลืมไปหมดแล้วนะครับ ข้อมูลที่ได้รับมาถูกต้องไหมครับเพราะมันนานมากแล้วเนาะคราวนี้นะครับผม มาถึงเรื่องทฤษฎีเนื้อคู่กันบ้างนะครับ พูดกันมานานนะครับ เรื่องเนื้อคู่นะครับ เป็นไปได้ไหมที่อาจจะเป็นจิตสุดท้ายนะครับ ของคนที่เรารักนะครับ เรารักมากี่คนนะครับ รักมาหนึ่งคนรักมาสองคนในภพชาติก่อนนะครับ ก็ส่งผลมาถึงภพชาตินี้นะครับ เรารักฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับ เขาก็ต้องรักเราคิดถึงเราด้วยนะครับ มันก็จะดึงดูดเข้าหากันนะครับ ตามกฎแรงดึงดูดที่เรียกว่า manifest นั่นเองนะครับผมสิ่งที่เหมือนกันก็จะดึงดูดเข้าหากันนะครับ จิตสุดท้ายของคนที่เรารัก เขาก็ต้องรักเราด้วย ก็จะดึงดูดเข้าหากัน นั่นแหละครับความหมายของคำว่าเนื้อคู่ของหมอตุลนะครับผม พูดกันมายาวๆเพื่อจะมาประโยคนี้นะครับอ่ะจะได้บอกว่าฟังคำทำนายกันสนุกมากขึ้นนะครับอ่ะเรามาดูลักษณะเนื้อคู่นะครับ ที่ชาวราศีเมษจะได้พบเจอกันดีกว่านะครับ ว่าพลังงานหรือว่าคนที่เป็นเนื้อคู่จากภพชาติก่อนของคุณนั้น จะเป็นลักษณะยังไงนะครับ เอามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ ขอลักษณะเนื้อคู่นะครับ อ่าเห็นไหมพอเวลาฟังแล้วมันก็จะเพลินขึ้นนะครับเวลาที่ดูมันก็จะอินมากขึ้นนะครับขอลักษณะเนื้อคู่นะครับผม ของ ชาวราศีเมษนะครับคนที่คุณจะได้พบเจอนะครับในช่วง ครึ่งปีหลังนี้นะครับผม ขอลักษณะเนื้อคู่นะครับ โอ้สำหรับลักษณะเนื้อคู่นะครับที่จะเข้ามาหาชาวราศีเมษนะครับคนคนนี้นะครับค่อนข้างมีความเป็นเด็กสูงเลยนะครับผมอ่ะเป็นทั้งเด็กดื้อและเด็กน่ารักในเวลาเดียวกันนะครับวันไหนเขาจะน่ารักกับคุณนะเขาก็จะออดอ้อนเอาใจป้อนคำหวานให้ชาวราศีเมษเลยนะครับเป็น Page of Cups เลยนะอาจจะเป็นพลังงานของความเป็นเด็กน้อยน่ารักแต่ก็มีความดื้อรั้นวันไหนเขาจะดื้อก็ดื้อใจหายอย่างนี้นะครับแต่ไม่ได้ร้ายนะจะแนวแบบดื้อๆแบบว่าแนวแบบว่ากวนๆนะครับอ่ามีบุคลิกแบบขี้เล่นนะครับทะเลนนะครับผมแล้วก็มีความเป็นเป็นเป็นเด็กดื้ออยู่ในใจนะครับเพย์บอยนิดๆนะครับถึงไม่ถึงขั้นแบบว่าเพย์บอยจ๋าแบบโอ้โหฉันแบบอะไรอย่างนี้นะครับเป็นเพย์บอยแนวน่ารักน่ารักนะครับอ่าก็คือจะเป็นคนที่มีความดื้อมีความรั้นมีความไม่ยอมคนอยู่ในใจนะครับแต่ถ้าหากว่ากับคุณนะโอ้โหออดอ้อนเอาใจซะอย่างนั้นนะครับอาจเป็นคนที่มีสองบุคลิกที่ค่อนข้างขัดแย้งกันเลยนะครับวันไหนน่ารักก็ออดอ้อนเอาใจนะวันไหนที่เขาอยากจะรักคุณขึ้นมาโอ้เป็นคนตามใจตัวเองสุดๆเลยนะครับวันไหนอยากจะรักคุณขึ้นมาก็รักซะอย่างนั้นวันไหนจะดื้อนะคุณพูดอะไรนะครับเขาไม่ฟังทั้งนั้นนะครับเขาก็จะไปทำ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 อะไรของเขาสักวันหนึ่งสักพักหนึ่งเอากลับมาวนเวียนออดอ้อนคุณใหม่อีกแล้วนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่วันไหนจะอ้อนคุณนี่ก็อ้อนคุณซะจนคุณละลายเลยนะครับวันไหนจะดื้อเนี่ยพูดอะไรก็ไม่ฟังฉันจะทำของฉันอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์แบบว่าสองอย่างแบบว่าสุดขั้วพอสมควรเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมเป็นคนที่มีความมั่นคงกับเรื่องของหน้าที่การงานเหมือนกันนะแต่เป็นลักษณะของความมั่นคงแบบแบบยังไงครับไม่ได้แข็งกร้าวนะเพราะว่าเป็นควีนนะไม่ใช่คิงนะครับเขาก็จะออกแนวแบบว่าสบายๆนะครับเป็นคนแบบว่าคิดอะไรมองการไกลพอสมควรเลยนะอ่ะเห็นเขาดูเหมือนเหมือนเด็กที่ภายนอกก็จริงนะครับแต่ข้างในในเรื่องการทำงานเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมเป็นคนที่ออกแนวแข็งแกร่งแต่ไม่แข็งก้าวนะครับเพราะว่าเป็นควีนนะครับก็จะเป็นแนวแบบว่ามีความหนักแน่นในเรื่องของการทำงานแต่ว่าไม่ได้ใช้พระเดชในการทำงานมากนะครับจะใช้เป็นเรื่องของพระคุณซะมากกว่ามีความอบอ้อมอารีนะครับแล้วก็ปล่อยวางเก่งซะด้วยนะครับอย่างที่บอกนะคนคนนี้เนี่ยบทที่จะทำเนี่ยเขาจะทำแบบตั้งมั่นเลยนะครับมุมานะทำเต็มที่แต่บทที่จะไม่เอาไม่เอาอะไรเลยนะครับก็นอนอยู่เฉยๆไม่เอาไม่ทำพอวันนี้ไม่ได้ต้องพักนะเป็นคนที่จัดสรรระเบียบในชีวิตค่อนข้างจะดีพอสมควรนะคุณเจอคนที่ถือว่าเก่งในเรื่องของการทำงานนะออดอ้อนเอาใจเก่ง แถมมีความรั้นนิดๆถือว่าคุณจะได้เจอคนที่เข้ามาเป็นเนื้อคู่ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งโอ้โหเพจนี่มาหมดเลยนะเพราะฉะนั้นบุคลิกของเขาเนี่ยดูค่อนข้างจะเป็นเด็กน้อยมากๆเลยนะครับไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับอาจจะเป็นคนที่หน้าเด็กกว่าอายุจริงก็เป็นไปได้นะครับอ่าเพราะว่าเขามีมาบอกว่าบุคลิกภายนอกเขานี่เด็กหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กดื้อเด็กน่ารักหรือว่าเด็กที่หาเงินเก่งโอ้เป็นคนหาเงินเก่งซะด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ มีปัญหาอะไรกับคุณนะเขาปล่อยวางเก่งนึกออกไหมครับเขาก็พร้อมที่จะ เริ่มต้นใหม่กับคุณเสมอนะพร้อมจะให้อภัยแต่นะครับอย่าไว้วางใจเด็ดขาดเลยนะครับคนคนนี้นะบทจะไม่เอานะปล่อยวางเก่งอย่างที่บอกนะครับบทจะไม่เอาเขาไปดื้อๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดนะครับว่าเฮ้ยเขาเห็นเขาน่ารักเห็นเขาอะไรอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเขาคิดนะเขาคิดละเอียดเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นทางจิตใจสูงซะด้วยนะครับมีตัวของ Knight of Wands ด้วยนะครับเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่กับที่นะครับชอบทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับมีความกระตือรือร้นสูงมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะระวังไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะเพราะคนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ผ่านความรักมาพอสมควรเลยนะอาจจะไม่ใช่แบบว่าคนแบบใสๆนะดูภายนอกเขาดูเหมือนเด็กก็จริงนะครับแต่ประสบการณ์เรื่องความรักของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนคนนี้เวลารักนะครับเขาก็จะรักเขาก็จะพร้อมให้อภัยแต่บทที่เขาไม่ไหวหรือเขาไม่เอาขึ้นมานะเขาไปจากคุณเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดนะครับว่าเฮ้ยคนที่เข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณเห็นเขาดูเหมือนไม่คิดอะไรแต่คิดนะคนคนนี้คิดอยู่ในใจเยอะแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ซ่อนอยู่ในใจผิดกับภาพลักษณ์ที่เขาแสดงออกอย่างแน่นอนนะครับอาจเป็นคนที่ดูภายนอกเป็นเด็กนะแต่ข้างในมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับและบทจะไม่เอาอะไรก็ไปดื้อๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ปล่อยวางเก่งนะครับอย่าอย่าลืมข้อนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับอ่ะก็ถือว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะครับที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับเอามาดูความรักระหว่างคุณกับเขากันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะในช่วงครึ่งปีหลังนี้กับคนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะครับเอาฝั่งเขาก่อนเลยนะครับว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งคุณกันนะครับอ่ะขอความรู้สึกของ คนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่นะครับของชาวราศีเมษด้วยนะครับ ขอคนที่ ขอความรู้สึกนะ ของคนที่ จะเข้ามา เป็นเนื้อคู่นะครับ สำหรับความรู้สึกนะครับของเขานะโอ้โห ตอนแรกที่เขาเจอคุณเลยนะครับเขามีความรู้สึก มันมีการทะเลาะกันเอางี้ดีกว่านะครับความรักของคุณเขาเขาเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณน่ะชอบทำให้เขาเจ็บปวดอยู่บ่อยๆอ่ะคนคนนี้นะครับเข้ามาตอนแรกเขาไม่ได้รู้สึกดีกับคุณเอางี้ดีกว่านะครับคุณเองนะครับเขาเขามองนะชอบทำอะไรเขาเจ็บปวดโอ้โหคนคนนี้นะเขาอ่ะตามคุณนะเขาตามคุณเขารักคุณเขาแบบว่าออดอ้อนเอาใจคุณแต่คุณน่ะชอบปฏิเสธเขานะทำให้เขาอ่ะค่อนข้างจะคิดวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องคุณนะครับคิดแบบคิดถึงทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วก็เจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงคุณนะคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเนื้อคู่หรือว่าเป็นคนรักที่วนเวียนอยู่กับคุณหลายรอบแล้วก็เป็นไปได้อาจจะไม่ได้เพิ่งเจอกันนะแต่ถ้าเพิ่งเจอกันนะโอ้ตอนแรกเนี่ยเขามาตั้งใจจีบคุณเลยนะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมคุณแบบว่าเหมือนจะเข้าไม่ถึงสักทีทำดีเท่าไหร่นะครับคุณก็ทำให้เขาเจ็บอยู่นั่นแหละโอ้โหตัวคุณเองนะครับต้องลดลดลงหน่อยนะอย่าไปทำร้ายความรู้สึกเขามากนะน่าสงสารนะคนคนนี้เนี่ยน่ารักคุณมากเอางี้ดีกว่ารักคุณมากดีกับคุณมากทุ่มเทกับคุณมากแต่คุณจะชอบทำให้เขาผิดหวังอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีเมษคุณก็ต้องอ่าปรับปรุงเหมือนกันนะไม่อย่างนั้นเนี่ยคนคนนี้น่าสงสารนะปรับปรุงเพื่อเพื่อความเอ็นดูของเขาละกันเพราะว่าดูภายนอกอย่างที่บอกนะว่าเขาเขาเป็นคนที่เหมือนเด็กนะแต่ข้างในเขาอะคิดเยอะเห็นไหมครับคิดเยอะคิดมากคิดซับคิดซ้อนคิดวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องของคุณนะครับอ่ะแล้วเขาก็มองว่า เขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เขาต้องปล่อยวางนะครับเขาต้องทำใจนะครับกับเรื่องของคุณเยอะๆเลยนะครับเหมือนคุณจะรักเขานะในบางครั้งนะครับคุณคุณให้ความหวังเขาเอางี้ดีกว่าคุณจะให้ความหวังเขานะแต่ไม่เต็มร้อยนะครับอ่ามันเขาก็เลยมีความรู้สึกแบบเออบางทีก็ต้องปลงนะกับเรื่องของคุณโอ้ท่าทางคุณเนี่ยไม่เบาเหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับภาพที่เขามองคุณนะเขารู้สึกเออต้องทำใจนึกออกไหมครับการคือจะจะจะเป็นแฟนเราต้องอดทนประมาณนี้ดีกว่านะครับก็คือเขารักคุณมากแต่เขาก็ต้องปล่อยวางกับเรื่องของคุณมากด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าตัวของคุณเองนะครับค่อนข้างจะมีภาพลักษณ์ที่อาจจะดูดีมากเกินไปก็เป็นไปได้นะสำหรับชาวราศีเมษนะครับทำให้อาจจะมีหนุ่มๆหรือสาวๆเข้ามาหาคุณเยอะก็เป็นไปได้อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับหรือไม่คุณก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากจนเกินเหตุทำให้เขาอาจจะเข้าไม่ถึงก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับกับคนคนนี้อ่ะเป็นฝั่งคุณที่จะต้องจัดการมากกว่าในฝั่งเขาเนี่ยเขาน่าจะเต็มร้อยกับคุณเลยนะคนที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณนะครับอ่ะอย่างไรก็ตามนะครับผมมีภาพเหมือนกันนะที่เขาจะมองว่าคุณน่ะก็โอเคกับเขานะครับอ่า โอเคกับเขานะบางวันคุณก็ออดอ้อนเอาใจนะครับผมบางวันคุณก็ทำตัวเป็นเด็กน้อยในความรู้สึกของเขาเหมือนกันนะแต่ภาพลักษณ์ของเขาอ่ะเขาดูเป็นเด็กอยู่แล้วนะแต่ของคุณเนี่ยที่เขามองคุณก็มีหนึ่งใบเหมือนกันนะครับบางวันคุณก็ออดอ้อนเอาใจเก่งนะแต่บางวันวันไหนจะแข็งนะครับโอ้โหคุณเข้าไม่ถึงเลยนะครับบางวันดีก็ดีใจหายบางวันร้ายก็ร้ายสุดกู่ไม่ใช่เขานะคุณเองนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณคิดอยากจะรับเนื้อคู่คนนี้นะแต่ว่าอย่างที่บอกนะถึงแม้จะเป็นเนื้อคู่จากภพชาติก่อนนะครับแต่ถ้าหากว่า คุณอ่าไม่โอเคไม่อยากจะไปต่อไปจนถึงภพชาตินี้ก็อาจจะหมดเวรหมดกรรมกันได้นะครับไม่ได้จำเป็นว่าเป็นเนื้อคู่กันจากภพชาติที่แล้วที่ส่งมานะครับแล้วจำเป็นจะต้องอยู่กันไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตในภพชาตินี้อันนี้ไม่ได้จำเป็นนะครับเพราะว่าเราก็มีอิสระในการที่จะเลือกเช่นเดียวกันนะครับว่าจะให้ใครเป็นเนื้อคู่ในภพชาติต่อไปนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับกับคนคนนี้นะถ้าคุณอยากที่จะไปต่อเขาคุณก็จำเป็นที่จะต้องลดทิฐิลดอีโก้ของตัวเองลงเช่นเดียวกันนะเพราะเขามองเหมือนคุณแบบว่าค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็มองว่าคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขวางโลกสำหรับความรู้สึกเขานะมีอะไรขัดกับเขาเยอะเหมือนกันแต่เขาก็มองเห็นความรักของคุณเช่นเดียวกันนะเขาก็รู้ว่าคุณน่ะก็มีความซื่อสัตย์นะไว้วางใจได้เหมือนกันนะครับแต่ในบางครั้งที่คุณดูแล้วเข้าไม่ถึงเนี่ยมันก็เข้าไม่ถึงเอาซะจริงๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามเขาหวังนะครับว่าคุณกับเขาเนี่ยจะมีความรักที่ไปกันข้างหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับเขามองถึงมองมองไปไกลเลยนะครับโอ้น่าจะเป็นคนที่มารักคุณมากๆเลยนะครับอ่ะคุณจะมาเจอคุณจะเจออ่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่รักคุณมากๆถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็ออกแนวคลั่งรักเลยนะครับถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็รักคุณแบบรักเหลือเกินนะครับรักแบบว่ารักใจหายเลยเอางี้ดีกว่านะครับแล้วก็จะอยากที่จะสร้างอนาคตร่วมกันไปกับคุณเลยนะครับแล้วเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณอยากที่จะ รับคนที่เข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณคนนี้นะครับโอ้คนคนนี้เขาพร้อมเลยนะครับเขาพร้อมทุกสถานการณ์ถ้าเป็นเรื่องของคุณนะครับอ่ะคุณก็ต้องเปิดใจรับเขาเข้ามานะครับจะได้อยู่กันไปยาวๆอ่ะคนคนนี้มีสิทธิ์เลยนะที่อาจจะเป็นเนื้อคู่แล้วก็อยู่กับคุณไปยาวๆไปจนถึงวันสุดท้ายก็อยู่ที่คุณเองนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับก็ถือว่าคุณจะได้เจอคนดีเลยนะแล้วก็รักคุณมากๆด้วยนะครับอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับจะเปิดใจรับคนคนนี้ไหมนะครับไม่ว่าคุณจะเจอเขาแล้วหรือยังไม่เจอก็ตามนะครับสำหรับชาวราศีเมษเอาต่อไปมาดูความรู้สึกฝั่งคุณกันบ้างดีกว่านะครับความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาคลั่งรักคุณอย่างแน่นอนนะครับมาดูความรู้สึกของคุณกันบ้างดีกว่านะครับว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับเขาสำหรับชาวราศีเมษนะครับอะขอ ความรู้สึกนะครับของชาวราศีเมษนะครับ ที่มี ให้กับคนคนนี้ด้วยนะครับ ขอความรู้สึกนะครับ ที่นะครับ สำหรับชาวราศีเมษนะครับผมชาวราศีเมษนะความรู้สึกที่คุณมีกับเขานะครับโอ้คุณเห็นความพยายามของความรู้สึกของคุณเนี่ยก้ำกึ่งมากๆเลยนะครับคุณเห็นความพยายามของเขาเหมือนกันนะแต่คุณก็ มีความรู้สึกว่ามันไม่ยังยังมีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกใจคุณนะเป็นไพ่เดทขึ้นมานะครับไพ่เดทเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะสูญเสียผิดหวังอันนี้เป็นฝั่งคุณนะกับความรักหรือความเจ็บปวดมานะอาจจะเป็นคนที่คบคบเลิกเลิกกับคุณมาหลายรอบก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นภาพความทรงจำที่มันมีเนี่ยมันนอกจากในเรื่องของความพยายามทุ่มเทที่เขามาให้คุณแล้วนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของความเจ็บปวดด้วยนะครับไม่ว่าอาจจะเป็นอดีตจากคนรักนะทำให้คุณไม่ได้เปิดใจเท่าที่ควรนะครับหรือแม้กระทั่งกับตัวของคนคนนี้ก็ตามนะที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะครับทำให้นะครับถึงแม้คุณจะเห็นความพยายามความทุ่มเทของเขานะของคนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะครับแต่คุณก็ยังไม่ได้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัญหาอยู่ที่คุณจริงๆด้วยนะครับมาถึงใบแรกก็เป็นเดทเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับคนคนนี้มาพยายามพยายามมากเลยนะคุณก็เห็นนะครับแต่ตัวคุณเองนั่นแหละครับผมที่ยังติดค้างอะไรบางอย่างในใจนะครับคุณโหยหากับอดีตมากจนเกินเหตุนะครับไปยึดติดกับอดีตนะสมองส่วนอะมิกดาลาทำงานมากเกินไปนะครับก็คือฝังใจนะครับฝังใจกับความเจ็บปวดนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าชาวราศีเมษนะครับอยากที่จะ ได้คนคนนี้มาเป็นเนื้อคู่กันไปยาวๆคุณก็จำเป็นที่จะต้องปลดปล่อยตัวเองนะครับผมกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะครับมองเห็นคุณค่าของเขาบ้างนะมองเห็นความพยายามความดีที่เขามีให้คุณนะครับความรักที่เขามีให้คุณนะเพราะฉะนั้นปัญหาน่าจะอยู่ที่ฝั่งคุณเลยนะสำหรับชาวราศีเมษดังขึ้นมาใบแรกเลยเนี่ยก็เป็นเป็นความเจ็บปวดความสูญเสียที่อยู่ในใจในใจของคุณเลยนะครับหรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดความสูญเสียที่อาจจะไม่ไว้วางใจเขาสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมีเขาในชีวิตคุณต้องลดตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่านะครับดวงของคุณกับเขาเนี่ยคุณมองเขานะครับว่าเป็นความหวังเหมือนกันนะคุณเห็นนะครับคุณเห็นในความรักของเขาคุณมองเห็นความเจิดจรัสเป็นพระอาทิตย์ของเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่อยู่ในใจของคุณคุณลังเลนะครับผมคุณลังเลนะว่าจะเอายังไงดีนะจะเอ๊ยยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าชาวราศีเมษต้องการที่จะรับคนคนนี้นะคุณต้องตัดตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับเลิกลังเลนะเลิกใส่ฟิลเตอร์นะอย่างที่หมอตุลเคยพูดเอาไว้ในคลิปดวงความรักนะครับว่าคนเรานะครับถ้ามันฝังนะครับฝังความทรงจำว่าเป็นยังไงนะครับกับความเจ็บปวดมานะเวลามองใครก็จะมองไปเจ็บปวดไปหมดนึกออกไหมครับมองไปโลกไปว่าเออคนนี้เข้ามาจะหลอกฉันไหมนะรักจริงเปล่าวะจับผิดเขาไปหมดมันก็เลยเกิดการปิดตาขึ้นมาก็เกิดความลังเลขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่คุณจะต้องปลดปล่อยตัวเองก่อนนะครับปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกฝังใจจากความยึดติดกับเหตุการณ์ในอดีตนะครับแล้วคุณก็จะสามารถเปิดโลกได้นะครับมองเห็นได้นะครับว่าคนที่อยู่ตรงหน้านะครับเขามีคุณค่ากับคุณไหมเขารักคุณไหมนั่นเองนะครับปลดปล่อยตัวเองจากสมองส่วนฝังจำนะครับฝังจำที่เรียกว่าอะมิกดาลานั่นเองนะครับจำไว้นะครับไอตัวเนี้ยตัวแสบเลยนะครับเพราะว่าพอเวลาเราฝังความทรงจำอะไรไปมันก็จะฝังอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วมันก็จะเหมือนเราใส่แว่นนะครับใส่แว่นใส่ฟิลเตอร์อย่างนี้นะครับมาปิดบังนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ถอดแว่นออกนะครับเราก็จะไม่มีวันได้เห็นสิ่งที่ เขาทำจริงๆนะครับเราก็จะจับผิดอยู่นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับจับผิดเพราะจะโยงไปกับเรื่องของอดีตโยงไปกับความเจ็บปวดอยู่นั่นแหละนะครับผมเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับที่ความรักของคุณกับเขาจะเจิดจรัสเป็นพระอาทิตย์ได้ก็อยู่ที่คุณนะครับจะต้องถอดแว่นตาแล้วก็เปิดใจออกมานะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับผมคุณจะเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเทของเขานะครับอ่าแต่ข้อเสียของเขาที่คุณมองเลยนะขี้หึงอ่ะนั่นแหละครับผมเขาคลั่งรักคุณมากจนเกินไปหน่อยนะถึงเขาจะมาแบบโอ้ยถือเป็นเป็น Knight of Swords เลยพร้อมที่จะลุยแต่ด้วยความขี้หึงนะครับแล้วก็ตรงนี้แหละครับมันก็ทำให้คุณกับเขาเนี่ยทะเลาะกันบ่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นอาจอาจจะเป็นความรู้สึกปิดตัวเองก็เป็นไปได้นะครับเขาอาจจะเป็นคนที่บางทีเหมือนเข้าไม่ถึงเพราะว่าฝั่งเขาก็มีเรื่องของอัตตาเรื่องของอีโก้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็นอาจจะไม่ได้คนขี้หึงนะอ่ะเขาอาจจะคลั่งรักคุณก็เป็นไปได้แต่ว่าในมุมหนึ่งเขาก็จะมีความเพราะว่าของเขาก็จะมีเรื่องของอีโก้เรื่องของความเข้าไม่ถึงเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่เรื่องของความขี้หึงของเขาก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาปิดตัวเองเรื่องที่มีมีความเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วคุณรู้สึกคุณเข้าไม่ถึงเขาก็เป็นไปได้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะครับทำให้คุณก็มีความรู้สึกแบบว่าเจ็บปวดเช่นเดียวกันเหมือนกับเขาเช่นเดียวกันนะต่างคนต่างเจ็บนะครับแต่ก็มีความหวังนะครับที่จะเป็นความรักที่เต็มร้อยอุถ้าทางคุณก็ชอบเขาไม่ใช่เบาเหมือนกันนะครับคุณก็รู้สึกดีรู้สึกรักกับคนคนนี้นะที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ของของคุณนะครับเพราะว่ามีสิบเหรียญขึ้นมาด้วยนะครับแต่ปัญหาคือเรื่องของความเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดจากคนรักในอดีตหรือแม้กระทั่งกับคนคนนี้นะครับที่ เคยทำให้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะทะเลาะกันมาใหญ่โตก็เป็นไปได้นะครับทะเลาะกันเรื่องการหึงหวงเนี่ยครับไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะครับหึงหวงจนเกินเหตุหรือว่าปิดตัวเองมากจนเกินไปนั่นแหละครับผมทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มสิบสักทีทั้งที่ต่างคนต่างรักกันนะครับสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ให้กับชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับเอาก็อยู่ที่คุณส่วนหนึ่งอยู่ที่เขาส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าทางรอบนี้นะครับถ้าเป็นคนรักเก่านะเขาจะเอาจริงเอาจังกับคุณมากนะครับแล้วก็มาแบบไฟเลยนะครับอยากที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณนะครับแต่ถ้าเป็นคนใหม่เลยเนี่ยโอ้โหคนคนนี้มาแรงมากเลยนะครับเป็นแนวคลั่งรักนะครับแล้วก็อาจจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยจูนกันติดก็เป็นไปได้แต่คุณก็จำเป็นจะต้องปล่อยวางกับเรื่องในอดีตแล้วก็กลับมาเห็นคุณค่าของปัจจุบันเห็นคุณค่าของเขาให้ได้ก่อนนั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมอ้าวแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของช่อง Tarot with Tul เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ชมคลิปเก่าๆของหมอตุลก็กดเข้าไปได้เลยในช่อง playlist นะครับมีการทำนายดวงราศีนะครับการทำนายดวงความรัก การทำนายดวงครึ่งปีหลัง แล้วก็ตอนนี้มีดวงเนื้อคู่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์นะครับ หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผม ที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมมีดูไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับ ในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวสามารถไปกดติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ อ่ากดกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดติดตามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีการทำนายดวงอย่างนี้นะครับ ออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม